เทรนด์ของ MBA ในปี 2025 เนี่ย การเรียน MBA มันก็เปลี่ยนแปลงไป ถ้าย้อนกลับไปสัก 2-3 ปี สิ่งที่ผู้บริหารทุกคนก็ควรจะต้องรู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงธุรกิจเยอะมาก พอมายุคปัจจุบันและในอนาคตเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของความยั่งยืน MBA ในเรื่องของความยั่งยืน หรือว่าที่เราก็คงได้ยินกันเยอะ SDG Sustainability Development Goal แล้วเราก็สอดแทรกในเรื่องของคอร์สเกี่ยวกับ Sustainability เอาไว้ในหลักสูตร เนื่องจากเราได้ AACSB เพราะฉะนั้นมันก็จะสอดแทรกในทุกคลาสและทุกการบริหารจัดการของคณะบริหารธุรกิจ เราก็อยากสอนนักศึกษาให้ออกไปบริหารธุรกิจของเขาเอง ถ่ายทอดผ่านสื่อการเรียนการสอน เพื่อให้นักศึกษาได้เข้าใจในคอนเซปต์แล้วก็นำเอาไปใช้ได้ในอนาคต
การเงินมีความสำคัญช่วยในเรื่องของ sustainability ตอนนี้เราก็เน้นเรื่องของการลงทุนที่ส่งเสริมทางด้านของ ESG เพราะว่าจากงานวิจัยหลาย ๆ อันเนี่ยมันเป็นการพูฟแล้วว่าถ้าเกิดเราลงทุนในบริษัทที่เน้นทางด้าน ESG เป็นบริษัทที่อาจจะทำให้ตัวบริษัทเนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนในอนาคตให้ผลตอบแทนที่เหมาะสม และผลตอบแทนที่ดีสำหรับนักลงทุน จุดแข็งสำคัญของหลักสูตรทางด้านการเงินของคณะบริหารธุรกิจ เราเน้นให้นักศึกษาไปสอบ Global Certificate เช่น CFA FRM CFP เพราะว่าจุดแข็งสำคัญของคณะบริหารธุรกิจทางด้านการเงินก็คืออาจารย์ของเราในหลาย ๆ ท่านได้ไปสอบ Global Certificate เอาประสบการณ์แล้วก็องค์ความรู้มาผสมผสานในหลักสูตรทางด้านการเงินของคณะบริหารธุรกิจ
เป็นกระแสที่กำลังมาแรง แล้วก็มีคอร์สที่จะเปิดโอกาสให้กับ AI ได้เลย อย่างคอร์สของ Digital Marketing สอนอยู่ใน International MBA Program สามารถที่จะสอดแทรกหลักสูตรเนื้อหาของ AI เข้าไป แล้วก็มี plan ที่จะทำแล้วในเทอมหน้า การปรับปรุงหลักสูตรเหมาะที่จะนำมาให้นักศึกษาเรียนเพื่อที่จะสะท้อน Market Demand ได้มากขึ้น จุดแข็งที่สำคัญของเราก็คือวิชาเลือกที่ค่อนข้างที่จะตรงเป้าหมาย อย่างนักศึกษาที่จบไปเนี่ยจะได้งานที่ต้องการ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของคณาจารย์ที่สอนจะเป็นอาจารย์จากหลากหลายคณะหลากหลายที่มีศักยภาพด้านนี้อยู่แล้วเรื่องของความคุ้มค่าในการลงทุนมาเรียนในระยะยาวกับเรามากกว่าที่จะไปเรียนกับ short course ในแต่ละปีหรือทุกๆ 5 ปี เราจะมีการสัมภาษณ์นายจ้างลักษณะมุมมองว่าในอนาคตเนี่ยเขาต้องการบัณฑิตแบบไหน มี skill แบบไหนความรู้แบบไหนบ้าง
Key Success Factor อันดับแรกคือการทำเรื่องของ Data Analytics การวิเคราะห์ Data ให้เป็นหนึ่งในหัวใจหลัก เราอยากรู้ว่าตอนนี้ตลาดกำลังเกิดอะไรบ้าง อุตสาหกรรมเรากำลังจะไปในทิศทางไหน เราจะรู้ได้ยังไง ถ้าเราไม่เคยวิเคราะห์ Data เลย หัวใจของการตลาดอยู่ที่ลูกค้าสำคัญไปกว่านั้นคือการเข้าใจลูกค้า แล้วมันมาที่ข้อที่ 2 กลุ่มเป้าหมายมีความหลากหลายมากขึ้น ความต้องการของลูกค้าก็ละเอียดมากขึ้น ถ้าเราไม่มี Data เราจะไปให้คำนิยามลูกค้าเราได้ยังไง เราเข้าใจลูกค้าได้ละเอียดและลงลึกมากแค่ไหน ยิ่งมีโอกาสในการวางกลยุทธ์ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้นเท่านั้น ทุกวันนี้คนหลายคนน่ะซื้อของบนโลกออนไลน์ขึ้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นข้อที่ 3 ที่สำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือ Content Creation การสร้างคอนเทนต์ที่ดึงดูดใจลูกค้า ทีนี้ถามว่าจะสร้างคอนเทนต์ยังไงให้ดึงดูดใจลูกค้า ถ้าเราไม่รู้จักลูกค้า กลับมาเรื่องเดิมถึงบอกว่า 1 ไป 2 ก็คือ Data Analytics นำไปสู่การเข้าใจ customer persona ช่วยให้เราทำ content creation ได้ง่ายมากขึ้น ก็คือสามารถสร้างคอนเทนต์ที่มันตอบโจทย์และมีความหมายกับลูกค้าได้มากยิ่งขึ้นด้วย ก็ประมาณ 3 อย่างเนี่ยค่ะ 1 data analytics 2 เป็นเรื่องของการที่ให้ customer persona ที่ชัดเจนและลงลึก ยิ่งลงลึกได้ยิ่งเยอะเท่าไหร่ มันจะทำให้การตัดสินใจของเรา ในการวางกลยุทธ์ต่างๆ มันชัดเจนมากขึ้น มัน lead มาที่เรื่องของ content creation ถ้าเราไม่สร้างคอนเทนต์เราก็จะไม่สามารถ connect กับลูกค้าหรือ engage กับลูกค้าได้
เรื่องของ Information Management เรื่องของ Information System เนี่ยจริง ๆ แล้วมันกลายเป็นเรื่องของ Foundation ไปแล้ว ในยุคปัจจุบันที่เวลาพูดถึง Digital Transformation พวก Infrastructure ต่างๆเนี่ยจำเป็นต้องมีเรื่องของการจัดการ Database มาให้เกิดประโยชน์ต่อการสร้างกลยุทธ์เรื่องของ Information System พวกนี้ยังไงก็มาอยู่แล้ว แต่ว่าในยุคปัจจุบันมีความเป็น Real Time มากขึ้น ต้องเซิร์ฟเรื่องของการตัดสินใจแบบ Real Time เพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดการ Database ในยุคปัจจุบันก็จะทำได้เร็วมากขึ้นฉะนั้นในแง่ของ Information Technology Information Management เนี่ยก็จะกลายเป็น Core Foundation หลักของตัว Infrastructure ในยุคปัจจุบัน ปี 2024 เรามี 4 ห้องแล้วคือเรามี NIDA Design and Innovation Hub NIDA AI Innovation Hub NIDA Ideation Hub NIDA Smart Retail Lab หรือ NIDA Bookstore อยู่ทั้ง 4 ห้องนี้เนี่ยเราพยายามจะให้นักศึกษาได้ experience เทคโนโลยีใหม่ๆ NIDA Hub เราเนี่ยตอนนี้เรามีเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่าง ซึ่งที่สำคัญสุดก็จะเป็นเรื่องของ AI เรามีทั้งเรื่องของ Computer Vision AI Robot Smart Farming เรามี Metaverse ที่ผนวกไอเดียหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน เดี๋ยวอีกสัก 2 เดือนเราก็จะมีตัวผู้ช่วยสอนในวิชาเหมือน ChatGPT จะเป็นวิชาเกี่ยวข้องกับ Big Data Data Mining แล้วก็ CRM Application สำหรับนักศึกษาที่สามารถสอบ Global Certificate ได้ช่วยสอนนักศึกษาในการสอบ Global Certificate โดยเฉพาะ